สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปจากช่อง Jetaime Tarot นะคะ ตามที่แอนเกริ่นไว้ในหัวข้อที่บอกว่า ราศีใดที่ในปีหน้านี้มีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนใหญ่ รับทรัพย์ก้อนโตนะคะ ได้แก่นะคะทั้ง 3 ราศีนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Sagittarius หรือธนูนะคะ Libra หรือตุลนะคะ แล้วก็ Capricorn นะคะ หรือว่ามังกร 3 ราศีค่ะ ธนู ตุล มังกรนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโตได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ในปีหน้านะคะ แต่ว่า อย่างที่อันบอกนะว่าทรัพย์ก้อนโตอาจจะไม่ใช่คำว่าลาภก้อนโตคือไม่ใช่เงินที่มาแบบฟลุกๆนะคะ เป็นเงินที่คุณจะต้องใช้ความพยายามหรือความสามารถเนี่ยเข้าแลกกันนะคะ อย่างเช่นน้องๆหนูๆที่เรียนอยู่นะคะ ถ้าทำคะแนนได้ดีหรือว่าทำเกรดได้ดีผู้ปกครองอาจจะมีรางวัลให้ชิ้นใหญ่ หรือว่าเป็นแบบเช็คของขวัญ หรือว่าส่งไปเรียนเพิ่มเติมตรงนั้นตรงนี้หรือว่ามี รางวัลให้อ่ะใหญ่ๆนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานนะคะ ในปีนี้นะคะ ธุรกิจกำไรมันอาจจะไม่ค่อยโอเคนัก ในปีหน้าหลังจากที่คุณสู้อุตสาห์ถนอมรักษาธุรกิจของคุณมา ปีหน้าปังแน่นอนนะคะ หรือบางคนที่ เปลี่ยนงานใหม่นะคะ หรือว่าจำเป็นต้องขายกิจการเดิมแล้วไปเริ่มต้นใหม่ ปีนี้เหนื่อยยากแสนสาหัส ปีหน้าความพยายามตอบแทนนะคะ ปีหน้าผลกำไรจะกลับมาธุรกิจการงานที่คุณเริ่มต้นใหม่ ที่คุณคิดว่าอาจจะแบบไม่รู้จะ work ไหมอาจจะปังแค่ชั่วข้ามคืนไปเลยก็ได้นะคะ ทีนี้เด่นๆนะคะเด่นๆเลยอย่างที่แอนบอกนะว่าทั้ง3ราศีเนี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนูตุลหรือมังกรเนี่ยมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนโตทั้งนั้นนะคะ จากความพยายามจากความสามารถนะคะ จากสิ่งที่คุณทำมาตลอดในปีนี้มันจะไปส่งผลถึงปีหน้า เด่นๆเลยนะคะของชาวธนูนะคะ หรือว่า Sagittarius นะคะ เด่นๆเลยของชาวธนูคืออะไรนะคะ คือในเรื่องของการงานการค้าค่ะ การลงทุนนะคะ ปีนี้เนี่ยอาจจะอย่างที่บอกไว้นะคะ ปีนี้อาจจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะคะ ปีนี้อาจจะดูเหนื่อยนะคะ แล้วก็ที่ลงทุนทำมานะคะ ดูเหมือนกับว่าหลายๆคนผลกำไรไม่คุ้มค่า มีปัญหาหลายๆอย่างถาโถมต้องเปลี่ยนนะคะ หรือว่าอาจจะต้องปรับนะคะ หรืออาจจะต้องลดนะคะ ปีหน้านี้นะคะ จะเป็นปีที่ ผลกำไรมันกลับมา คุณจะเห็นผลนะคะ หรือปีนี้ไม่ได้โบนัสนะคะ ปีหน้านี้ผู้ใหญ่จะเล็งเห็นนะคะ บางทีเขาอาจจะให้เพิ่มจากที่เคยได้อะหรือว่าเขาอาจจะให้ จากที่เท่าปีปกติได้3เดือนทุกปี4เดือนทุกปี ปีหน้าจะได้8เดือนแบบเนี้ยนะคะ คือ มันจะส่งผลนะคะอาจจะยังไม่เห็นผลปุ๊บปั๊บในปีนี้แต่ภายในปีหน้าคุณจะได้นะคะราศีต่อมานะคะลิบราหรือตุลลิบราเนี่ยนะคะราศีตุลเนี่ยเด่นในเรื่องของมรดกในปีหน้าหรืออย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์อย่างเช่นผู้ใหญ่ลงทุนให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะเราอาจจะเจอปัญหาหลายๆอย่างถาโถมมาคุณจะไม่เดียวดายนะคะเพราะคุณจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะ อาจจะลงทุนให้หรือว่าอาจจะช่วยเหลือในเรื่องงานมอบโอกาสในเรื่องงานแบบนี้นะคะแล้วมันจะเป็นงานที่ทำเงินให้คุณสร้างรายได้ให้คุณมีโอกาสเติบโตให้กับคุณแบบนั้นเป็นต้นนะคะหรือเป็นมรดกนะคะเป็นการจัดสรรนะคะเป็นการแบ่งทรัพย์สินที่ดินเงินทองต่างๆนะคะจากญาติผู้ใหญ่จากคนในครอบครัวนะคะในส่วนที่คุณไม่คิดว่าอ้าวเราได้ด้วยเหรออย่างเงี้ยได้มาแบบไม่คาดฝันนะคะแต่มันเป็นของคุณอยู่แล้วตั้งแต่แรกน่ะมันควรจะเป็นของเราอยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่ว่าเราไม่ได้หวังหรือเราไม่ได้คิดละโมบโลภมากที่จะได้แต่ว่าผู้ใหญ่เขาเห็นว่านี่คือส่วนที่คุณควรจะได้นี่คือส่วนที่มันเป็นของคุณนะคะ มาถึงนะคะราศีอีกราศีหนึ่งนะคะนั่นก็คือชาวมังกรนะคะ Capricorn นะคะชาวมังกรปีหน้าเด่นในเรื่องของลาภก้อนโตในเรื่องอะไร เด่นในเรื่องของยิ่งถ้าใครที่ทำงานกับชาวต่างชาตินะหรือว่าใครที่ทำงานแบบมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือใครที่เกี่ยวข้องกับ ใครที่ได้ย้ายงานไปต่างจังหวัดหรือต้องไป ยิ่งออกห่างจากถิ่นกำเนิดหรือถิ่นที่พักคุณตั้งแต่แรกนะคะจะยิ่งดีนะสำหรับชาวมังกรในปีหน้าเป็นปีที่ อย่างที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเรื่องการส่งออกนะคะหรือว่าเรื่องนักท่องเที่ยวหรือว่าในเรื่องของใครที่ต้องโคกับต่างจังหวัดเยอะๆสาขาอื่นๆนะคะปีนี้ยอดไม่ตามเป้าหรือว่าปีนี้งานไม่ได้ดังใจนะคะปีหน้านี้ผลตอบแทนจะกลับมานะคะอะไรหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นบางคนได้ขยายสาขาบางคนได้เพิ่ม ชาติที่ติดต่อเพิ่มขึ้นอีกอะไรแบบนี้นะคะสำหรับทั้ง3ราศีนะคะในปีหน้าที่จะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนโตนะคะแต่อย่างที่บอกว่าจะไม่ใช่โชคในแบบลาภลอยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้หวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะทั้ง3ราศีนะแต่จะเป็นเหมือนกับว่างานมากับเงินเงินมากับเหงื่อแบบนี้นะคะ ใครที่ทำงานหรือว่าไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนก็อย่างที่บอกนะคะผู้ปกครองอาจจะมีผู้ปกครองหรือว่าคนในครอบครัวอาจจะมีรางวัลให้แบบนั้นก็ได้นะคะมีรางวัลก้อนใหญ่เช็คของขวัญให้ทองคำให้อะไรแบบนี้ที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยอะโดยที่คุณไม่คิดว่าคุณจะทำได้นะคะหรือว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นเงินตกเบอร์เป็นเงินโบนัสเป็นผลกำไรที่คุณไม่คิดว่าจะได้หรืองานที่ย้ายไปใหม่โอ้โหทำเงินขนาดนี้หรืองานอดิเรกนะคะอาชีพเสริมคุณจะค้นพบมันขึ้นมาแล้ว สิ่งนั้นน่ะมันจะทำเงินให้คุณโดยที่คุณไม่คาดคิด ได้จับเงินก้อนเป็นกอบเป็นกำในปีหน้านะ ทั้ง 3 ราศีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนูตุลมังกรนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ